เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ เริ่มจากในส่วนของ Set 50 Index Future ก็ มองในเรื่องของปัญหาหนี้ในแถบยูโรโซนเอง แล้วก็ในส่วนของความกังวลต่อการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังคงเป็น แรงกดดันค่อนข้างมากต่อทิศทางของตัว Set 50 แล้วก็ในส่วนของ Set 50 Index Future หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเห็นการปรับตัวร่วงลงแรงของ S50U12 ก็ หลุดระดับประมาณ 825 จุดลงมา แล้วก็ลงมาใกล้ๆระดับเส้นค่าเฉลี่ย EMA 75 วันแถวๆ 809 จุด แล้วก็ทำให้ในส่วนของ Basis เนี่ยปิดกว้าง เป็นลบกว่า 8.43 จุด ซึ่งถ้ามองในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคแล้วก็ Basis เนี่ย อาจจะทำให้มีการดีดกลับได้บ้างระหว่างวัน เนื่องจากว่าการที่ Basis ปิดลบลงมาถึงระดับ 8 จุดเนี่ยในอดีตก็ มักจะเห็นการ ดีดกลับของตัว Basis แคบลง แล้วก็ ในส่วนของตัวดัชนีก็มีการดีดกลับขึ้นมา แต่ถ้ามองในเรื่องของ ปัจจัยที่ยังคงเป็นแรงกดดันในเรื่อง ของปัญหาหนี้แล้วก็ ปัญหาหนี้ของยุโรปแล้วก็การชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็ยังทำให้ภาพรวมเนี่ยยังค่อนข้างจะเห็นการแกว่งตัวผันผวนแล้วก็อิงทาง ปรับตัวลงมากกว่า โดยล่าสุดเนี่ยในส่วนของ ความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์หนี้ในแถบยูโรโซนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่ Moody มีการปรับลดเครดิตเยอรมนีเนเธอร์แลนด์แล้วก็ลักเซมเบิร์กเป็นเชิงลบโดยมองในเรื่องของความไม่แน่นอนของ แนวปัญหาหนี้ในแถบยูโรโซนก็น่าจะส่งผลกระทบต่อ ในเรื่องของเศรษฐกิจ ของประเทศต่างๆในแถบยูโรโซนแล้วก็เศรษฐกิจโลกขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรของสเปนที่ปรับขึ้นทำสถิติสูงสุดอย่างต่อเนื่อง ก็ยังสะท้อนถึงภาพความกังวลต่อ ปัญหาของสเปนที่ดูเหมือนว่า แนวทางการให้ความช่วยเหลือกับภาคธนาคารของสเปนก็ไม่ได้รับการตอบรับในเชิงบวกมากนัก แล้วก็มีโอกาสที่สเปนจะต้องรับความช่วยเหลือจาก ในส่วนของยูโร ในส่วนของ EU แล้วก็ IMF อย่างเต็มรูปแบบก็เป็นได้ทำให้ในส่วนของ นักลงทุนเนี่ยยังเลือกที่จะเข้าไป ถือในส่วนของดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ขายทำกำไรออกมาในสินทรัพย์เสี่ยงรวมถึงในส่วนของสินค้าโภคภัณฑ์ ทั้งนี้เนี่ยราคาน้ำมันก็ยังคงปรับตัวลดลงต่อแล้วก็มองว่าน่าจะส่งผลกระทบต่อหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเราซึ่งมีน้ำหนักมากสุดใน Set 50 อีกทั้งถ้ามองในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติที่มีออกมาต่อเนื่องในฝั่งของหุ้น แล้วก็ เมื่อวานเนี่ยกลับมาขายมากกว่า 2,467 สัญญาในส่วนของ Set 50 Index Future ก็เป็น อีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องติดตาม ก็มองว่าท่ามกลางแรงกดดันที่มีเข้ามาในส่วนของ S50U12 วันนี้มีโอกาสปรับตัวลงทดสอบระดับ 800 จุดได้ต่อไป ก็ยังคงคำแนะนำให้ถือสถานะ short ทั้งนี้ก็ให้ปรับจุดตัดขาดทุนลงมาอยู่ที่ระดับ 822 จุด สำหรับในส่วนของ Gold Future วันนี้มองแนวโน้ม การเคลื่อนไหวน่าจะอยู่ในลักษณะ sideway แต่ก็ยังมีความเสี่ยงทางลงมากกว่าทางขึ้น หลังจากที่เมื่อคืนนี้เนี่ยราคาทองคำ spot gold ปรับตัวร่วงลงไปก็ระดับประมาณ 1,560 เหรียญ ในช่วงการซื้อขายของภาคกลางคืน แต่ว่าก็ดูเหมือนมีแรงรับเข้ามาจากนักลงทุน ทั้งนี้ก็มองในเรื่องของมุมมองเกี่ยวกับทองคำที่ยังถือเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัย ก็ทำให้ราคามีการ ดีดกลับขึ้นมาอีกครั้งโดยช่วงเช้านี้อยู่ที่ระดับ 1,575 เหรียญต่อออนซ์ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองในเรื่องของความวิตกกังวลเกี่ยวกับปัญหาหนี้ในแถบยูโรโซนที่ ยังคงยืดเยื้อแล้วก็เป็นแรงกดดันต่อทิศทางของราคาทองคำประกอบกับ อุปสงค์ที่อ่อนแอ ของทองคำจากจีนแล้วก็อินเดียเนี่ยยังน่าจะทำให้การดีดตัวกลับขึ้นของราคาทองคำ spot gold แล้วก็ในส่วนของ gold Future เนี่ยในวันนี้ยังค่อนข้างจำกัดโดยถ้าดูในส่วนของ แรงขายที่มีออกมาของนักลงทุนต่างชาติแล้วก็สถาบันที่กลับมาขาย Gold Future เมื่อวานนี้ค่อนข้างมาก พร้อมกับปริมาณการซื้อขายแล้วก็สถานะคงค้างที่เพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้าก็ทำให้มีโอกาสที่ตัว GFQ12 แล้วก็ GF10Q12 เนี่ยจะปรับตัวลดลง ได้ต่อโดยมองแนวรับอยู่ที่ระดับประมาณ 23,700 แล้วก็รับถัดไปอยู่ที่ระดับ 23,500 บาท ทั้งนี้ก็เน้นเก็งกำไรในฝั่ง short โดยตัดขาดทุนที่ระดับ 24,000 บาท ส่วน แนวโน้มของ Brent Crude Oil Future วันนี้เนี่ยก็ มอง มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงต่อได้เหมือนกันโดยถ้ามองในเรื่องของความวิตกกังวลต่ออุปสงค์น้ำมันที่คาดว่าจะอ่อนแอลงในตลาดโลก ซึ่งก็มองในเรื่องผลกระทบจากปัญหาหนี้ในแถบยูโรโซน ก็มองว่ามีโอกาสที่จะทำให้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ในสัปดาห์นี้ มีโอกาสพักตัวลงไปทดสอบระดับ 100 ถึง 102 เหรียญต่อบาร์เรล ขณะที่ถ้าดูในส่วนของราคา BRQ12 เมื่อวานก็ปรับตัวลงหลุดระดับ แนวรับ 3,300 บาทลงมาพร้อมกับปริมาณการซื้อขายที่เข้ามาหนาแน่นติดต่อกัน 2 วัน แล้วก็ถ้าดูในส่วนของสถานะคงค้างเมื่อวานเองก็ปรับตัวลดลงจากวันก่อนหน้าด้วย ซึ่งก็มองว่า นักลงทุนอาจจะเริ่มไม่ค่อยมั่นใจต่อแนวโน้ม ขาขึ้นของ BRQ12 แล้วก็ทยอยปิดสถานะทำกำไร ลองที่สะสมมาในช่วงก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นแรงกดดันให้ในส่วนของ BRQ12 มีโอกาสที่จะ แกว่งตัวลงต่อได้ แนะนำให้เข้าเปิดสถานะ short BRQ12 โดยให้ตัดขาดทุนถ้าหากว่ายืนเหนือระดับ 3,350 บาทได้อีกครั้ง ส่วน แนวโน้มของ USD Future วันนี้เนี่ยก็มองแนวโน้มมีโอกาสที่จะแกว่งตัวขึ้นได้ต่อ โดยทั้งนี้เนี่ยในเรื่องของ การแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐก็ยังคง เป็นปัจจัยหนุน เนื่องจากว่าความไม่แน่นอนเกี่ยวกับวิกฤตหนี้ในแถบยูโรโซนเองเนี่ย ยังคงทำให้นักลงทุนเนี่ยหลีกเลี่ยงการเข้าไปถือในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยง แล้วก็ ยังมองในเรื่องของดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินที่มีความปลอดภัย ถึงแม้ว่ายังต้องติดตามความคืบหน้าทั้งในเรื่องของสเปน แล้วก็ในส่วนของกรีซ โดยเฉพาะในวันนี้เนี่ย ในส่วนของกลุ่มทอยก้าเนี่ยจะมีการเข้าไป เยือนกรีซ แล้วก็มองว่าน่าจะนำไปสู่ในเรื่องของการพิจารณาให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่กรีซ ในรอบต่อไป ก็ยังคงเป็นประเด็นที่อาจจะทำให้ในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ยยังคง ทรงตัวอยู่ในแนวโน้มของการแข็งค่า โดยทั้งนี้เนี่ยถ้ามองในส่วนของค่าเงินบาทเองก็ยังได้รับแรงกดดันจาก แรงขายทำกำไรของนักลงทุนต่างชาติในตลาดหุ้นแล้วก็ในตลาดอนุพันธ์ด้วย ทำให้ในส่วนของ USD N12 เนี่ยมองแนวโน้มมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อทดสอบระดับ 31.85 ถึง 31.90 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐก็แนะนำให้ trading long ตามไป โดยทั้งนี้ให้วางจุดตัดขาดทุนไว้ที่ระดับ 31.64 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ